สอบถามค่ะมีการสอนเรื่องการอุทิศบุญเห็นมีหลายคนสอน ไม่ทราบว่าการอุทิศบุญต่างจากการแผ่เมตตาอย่างไรเจ้าคะ มันมีความต่างที่เส้นกั้นแค่บางๆนั้นแหละ หากถามว่าได้ผลต่างกันไหมได้ผลต่างกันแต่คนละแนวเท่านั้นแต่ก็มีความจำเป็นที่ต้องทำเหมือนกันควบคู่กันไป เอาล่ะจะอธิบายให้พวกเราดังนี้นะ เริ่มแรกการแผ่เมตตาก่อนการแผ่เมตตาเป็นการเอาคลื่นของพลังจิตที่แผ่ออกไป เหมือนดังคนที่เจออากาศร้อนมาเจอลมพัดที่เย็นสบายแล้วรู้สึกผ่อนคลายทำให้หายเหนื่อยจากเจอแดดร้อนด้านนอกมาพักผ่อนในร่มเงาต้นไม้ นี่แหละคือเปรียบดังกระแสขององค์การแผ่เมตตา ดังนั้นเมื่อพวกเราแผ่เมตตาคือสิ่งที่ออกไปด้วยใจที่ปรารถนาให้พวกเขามีความสุขใช่ไหมคลื่นพลังงานเหล่านั้นแผ่ออกไปทำให้ผู้ที่ได้สัมผัสได้รับความชุ่มชื่นเย็นสบายผ่อนคลายด้วยพลังงานเหล่านั้น หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าพวกเราเหมือนได้บอกให้คนที่เดินทางไกลละมาพักผ่อนในบ้านนายร่มชายคาพวกเราเป็นต้นให้พวกเขาได้ผ่อนคลายความเมื่อยล้ากังวลฉันใดฉันนั้นการแผ่เมตตาคือให้พวกเขาได้รับรู้ถึงคลื่นความหวังดีและส่งผ่านออกไปให้ผู้ที่ได้รับนั้นชื่นอกชื่นใจด้วยกระแสพลังงานเหล่านี้แต่มีข้อแม้อยู่ว่าหากพวกเขาน้อมรับคลื่นเหล่านี้ด้วยนะ ข้อต่อมาคือการอุทิศบุญการอุทิศบุญก็ไม่ได้ต่างจากการแผ่เมตตามากนักแต่การอุทิศบุญจะเป็นแนวรูปธรรมมากกว่า หมายถึงอย่างไรหมายถึงการที่พวกเราทำความดีแล้วสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่มีความปรารถนาจะแผ่กุศลเหล่านี้ออกไปแก่บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งหรือกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งพวกเราได้มีเจตนาออกไปแล้วว่าพวกเรามีความปรารถนาดีส่งออกไปนั่นคือการแผ่เมตตาตามข้างต้นเมื่อมีความปรารถนาดีแล้วเปรียบดุจพวกเราให้คนเดินทางไกลละมาพักร่มเงาชายคาเพื่อผ่อนคลายแล้วการอุทิศบุญก็เปรียบดังการเอาข้าวปลาอาหารน้ำดื่มนำมาต้อนรับบุคคลที่เพิ่งได้พักผ่อนจนหายเหนื่อยการอุทิศบุญจึงหมายถึงการที่พวกเราได้ยกข้าวปลาอาหารและน้ำดื่มมาให้พวกเขาได้กินนั่นแหละ ดังนั้นการแผ่เมตตาก็เป็นการให้เขารับคลื่นพลังงานที่ดีให้เขาได้ผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าและเมื่อพักผ่อนเสร็จการอุทิศบุญก็คือการยกสำรับข้าวปลาอาหารมาให้บุคคลที่หายเหนื่อยได้รับสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น เช่นการที่พวกเราแผ่เมตตาเมื่อแผ่เมตตาแล้วกุศลได้เกิดขึ้นด้วยเจตนาที่ดีเหล่านั้น อาจนะกล่าวว่าด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าด้วยอำนาจพระธรรมด้วยอำนาจพระสงฆ์ข้าพเจ้าขอเบิกบุญของข้าพเจ้าแปลงเป็นอาหารน้ำดื่มแก่วิญญาณทั้งหลายในบริเวณที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ให้ได้รับไม่เกินกรรม เพียงเท่านี้นอกจากกระแสพลังที่พวกเราแผ่เมตตาออกไปทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับคลื่นความสุขผ่อนคลายแล้วพวกเราก็สามารถแปลงผลบุญเหล่านั้นให้มีความพอเหมาะพอดีกับสิ่งที่เขาพอรับได้ในจำนวนของตนเองที่สมควรแก่ระดับตนเองนั้นแหละ ทีนี้พวกเราก็หัดแผ่กุศลอุทิศบุญบ้างนะจะได้ครบถ้วนคือให้พวกเขาเหล่านั้นผ่อนคลายได้แล้วก็ได้รับอย่างอื่นด้วยแต่อย่างที่บอกหากไม่แผ่เมตตาก็เหมือนให้คนเดินทางไกลเหนื่อยล้ายังไม่ทันพักผ่อนจะให้พวกเขารีบกินข้าวปลาอาหารเลยคงไม่ได้ก็ต้องผ่านทั้งแผ่เมตตามาก่อนคือตั้งเจตนาที่ดีในการมีความปรารถนาดีแก่คนอื่นพอพวกเขามีแรงรับได้จึงอุทิศบุญต่อไปอีกทอดนะเข้าใจใช่ไหม